สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Itsariya E Channel ค่ะ วันนี้เราจะพามาทำชิฟฟ่อนฟักทองกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปเตรียมวัตถุดิบ แล้วก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะเราก็จะมาปั่นไข่แดงนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เราจะปั่นไข่แดงกับน้ำตาลทรายให้เข้ากันนะคะ จนน้ำตาลทรายละลายนะคะ ส่วนไข่เราก็เลือกเอาแต่ไข่แดงนะคะ แยกออกจากไข่ขาวนะคะ แล้วก็ปั่นให้เขาเข้ากันค่ะ หรือใครจะใช้เป็นตะกร้อมือก็ได้นะคะ ค่ะตอนนี้ก็เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะใส่เป็นน้ำมันลงไปนะคะ เราก็จะปั่นทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะใส่เป็น นมสดลงไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ทุกอย่างเข้ากันแล้ว เราก็จะมาใส่แป้ง แล้วก็ผงวานิลาลงไปนะคะ เราใช้แบบเป็นผงนะคะ วานิลา แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะมาค่อยๆใช้สปีดต่ำนะคะ ผสมแป้งแล้วก็ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้เราจะไม่ใช้ผงฟูนะคะ เราก็จะปั่นให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มทุกอย่างก็เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ ปาดข้างๆนะคะ ต่อมาเราก็จะมาใส่เป็นเนื้อฟักทองลงไปนะคะ ที่เราบดเอาไว้นะคะ เราก็ ผสมใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาปั่นเขาให้เข้ากันนะคะ กับส่วนผสมต่างๆเลยนะคะ เนื้อเข้มข้นมากเลยค่ะ ถ้าใครชอบ เข้มข้นก็ใส่เพิ่มปริมาณในสัดส่วนลงไปได้นะคะ หรือว่าถ้าใครชอบฟักทองน้อยๆก็ลดปริมาณเนื้อฟักทองลงได้นะคะ อันนี้เราใส่ไปแบบเน้นๆเลยค่ะ เนื้อฟักทองนะคะ เราก็ปั่นให้เขาเข้ากันนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เริ่มเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้แล้วเราก็ไปทำส่วน อื่นต่อเลยค่ะ ค่ะต่อมาเราก็จะมาปั่นไข่ขาวนะคะ ให้เป็นเมอแรงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทราย แล้วก็ครีมออฟทาท่าผสมใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะตีต่อไปจนกว่าจะเป็น เนื้อมุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะตั้งยอดอ่อนๆเลยนะคะ ค่ะเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเอา ไข่ขาวนะคะ เมอแรงไข่ขาวเราเอามาใส่กับในขั้นตอนแรกนะคะ ผสมใส่ให้เข้ากันนะคะ เราจะค่อยๆตะล่อมไปนะคะ ด้วย เบาๆมือนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้เนื้อเข้ากันนะคะ เราก็เมื่อทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ไปวอร์มเตาอบไว้ได้เลยนะคะ เราจะอบไฟที่ 120 องศานะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ หรือว่า ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านนะคะ เพื่อนๆก็ลองปรับ เตาไฟเตาเอาได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทใส่ในถาดพิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็เทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเกลี่ยให้เขาทั่วถาดนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเข้าอบกันค่ะ แล้วเดี๋ยวออกมาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ ระหว่างรอเค้กสุกนะคะ เราก็จะมาตีครีมชีสกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาตีวิปปิ้งครีมนะคะ ให้เข้มข้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตี ครีมชีสนะคะ ให้อ่อนตัวลงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่เป็นน้ำตาล ไอซิ่งนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะตีครีมชีสกับไอซิ่งให้เข้ากันนะคะ จนไอซิ่งเราละลายนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เริ่มอ่อนตัวเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่วิปปิ้งครีมนะคะ ที่เรา ปั่นไว้ตอนแรกนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะมาปั่นเขาให้ขึ้นฟูนะคะ ให้ เขาข้นแล้วก็ขึ้นฟูนะคะ หลังจากปั่นนั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปเข้าตู้เย็นเพื่อรอให้เค้กเราสุกแล้วเราก็จะเอามาใส่นะคะ ค่ะตอนนี้เค้กเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เหลืองน่าทานไหมคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้เขาเซ็ตตัวลงนะคะ แล้วก็เค้กเย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้เค้กเราก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะกระดาษไขใต้ล่างออกนะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมา แบ่งหั่นครึ่งของเค้กนะคะ ให้ได้2ชิ้นนะคะ เนื้อเค้กนิ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะมา ทาครีมชีสที่เราทำเตรียมเอาไว้นะคะ ก็ปาดใส่ลงไปเลยค่ะ ใครชอบครีม มากหรือครีมน้อยเราก็กะปริมาณเอานะคะว่า ชอบ หนาหรือบางนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำแผ่นอันที่2นะคะมาทับกับอันที่ใส่ครีมนะคะค่ะสลัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาหั่นกันค่ะ ก็หั่นเพื่อนๆก็กะเอานะคะว่าจะใช้แบบเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าจะทำแบบเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะคะ อันนี้เราจะทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เนื้อเค้กนิ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทำเสร็จแล้วจะเอาเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ เพื่อก็ได้นะคะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวลงนะคะ แต่อันนี้เราจะไม่ได้เอาเข้าตู้เย็นนะคะ เราจะหั่นทานกันเลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆเราก็มาทานด้วยกันนะคะ คู่กับกาแฟร้อนๆหรือว่าชาร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะเนื้อนิ่มๆเลยค่ะ หวานน้อยอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆก็ลองเพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ สูตรนี้อร่อยค่ะ ค่ะเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ มาค่ะเพื่อนๆแล้วก็มาทานด้วยกันค่ะ ค่ะคลิปวิดีโอนี้เราก็จะขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ